เอาน่ะโชคดีให้หมอมานี่แหละพ่อเราเนาะ
มาพอดีเดินแบบ
แม่นอยู่ค่ะ
แม่นแล้วบ่ลุงพลนั่นยาย
แม่นบ่เพิ่นสิเดินแบบด้วยมือนี่นะ
แม่นค่ะ แม่นแม่นค่ะ
เพิ่นเตรียมวิธีอยู่นั่น
ลุงพลมายัง
แม่นค่ะ
เออเพิ่นจะเดินแบบ
บ่พ่อเราแม่นบ่
แฟนคลับตัวจริงค่ะ แฟนคลับตัวจริง
นะเดี๋ยวนี้เราขาวขึ้นโอ้ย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 
แม่นเอาบักฮูมาตำเองเลยค่ะ
มาเด้อจ้ากินน้ำกันก่อน
เด้อ
<laughs>
จ้า
เนี่ยบอกคุณยายมาตั้งแต่นั่นนะพระสันนางแวนมาตั้งแต่เฮือนเพิ่นยังว่าเป็นเฮือนหั่นนะ
ไปเนี่ยเอาไข่นี่ไปแบ่งเพิ่นแน่นี่ บ้านมีแต่หลัง
เออ แต่บ้านมีแต่หลังคาแม่นบ่ค่ะแต่กี้
จ้าตะกี้เพิ่นยังบ่ได้เห็น
โอ้บ่
จ้า
คุณยายก็ติดตามเลยแม่นบ่ค่ะแต่กี้
จ้า
โอ้เริ่มติดตามเลยบัดนี้
จ้าเบิ่งทุกมื้อข้าวนั่น
โอ้ใจมันหักได้เนาะเฮงใดเนาะ
ค่ะ
ใจมันหักได้เนาะ
จ้า
แฮงรอขึ้นคู่มือคู่มือแม่นบ่ <laughs> ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วเนาะค่ะ
โอ้หนูห้าสิบเจ็ดแล้วจ้า
โอ้ห้าสิบเจ็ดบ่ค่ะ <laughs> ใจรักไม่เป็นไรไม่เป็นไร มันอยู่ที่มันเป็นความสุขของเฮาเนาะ <laughs> เดี๋ยวจะเอาเฮ็ดปกเลยนะคะเอารูปคุณยายเฮ็ดปกเลยเด้อยิ้มยิ้มยิ้มเพชรตายบ่เอาเรื่องบ่ตำบักฮุงคือเป็นแต่แซ่บเถอะเนาะค่ะตำเอียงเนาะค่ะเนาะตำบักทั่วบ่ค่ะ โอ้ยเป็น FC ลุงพลบ่ค่ะ
จ้า
โอ้มึงดูปานมากินข้าวปลาเด้อค่ะ ปานมากินข้าวปลา
ปลาน้ำกันเด้อค่ะ
อืม มาแต่ไสเนาะค่ะ
พนมค่ะ
ธาตุพนมเนาะค่ะเนาะโอ้ยใจจริงรักจริงนะคะ เนี่ยฮัก ใจฮักนะคะ ใจฮักเด้อดูเด้อมาอยู่ในป่าเลยเด้อค่ะ นี่เห็นมาอยู่ในสวนยางเลยนะคะเด้อพูดน่ะเบิ่งดูปานว่ามากินข้าวปลาเด้อค่ะ เด้อบัดนี้ โอ้ยอยากกินน้ำอยู่ค่ะ
มาน้ำกันเด้อกินน้ำกันเด้อ
อยากกินน้ำอยู่ค่ะ อยากกินน้ำอยู่
นั่งเต็นเนาะ
แฟนคลับตัวจริงเด้อค่ะ แฟนคลับตัวจริงนี่เด้อมึงดู เอาฮอตอัน เอาฮอตอัน
เราแฟนคลับตัวจริงคุณนะ
อันใดคนใดเนาะค่ะ อันนี้ก็มาน้ำกันหันล้านี่เห็นบ่ตำบักโอ้ยตำบักทั่วบัดนี้นี่
มาเด้อค่ะ กินน้ำกันเด้อค่ะแซ่บแซ่บค่ะมาเด้อค่ะ
คุณน่ะ ตำบักทั่วป้าให้ทายอีกนี่เด้อค่ะบัดนี้เด้อบัดนี้
ยังมาพ่อเรา
โอ้ย เจอลุงพลเลยเนาะ
แม่นบ่ยายทูนมามากินข้าวน้ำกัน
ค่ะค่ะ
เฮ็ดให้ได้สิได้ดังคุณลุงพลหั่นเห็นบ่
<laughs>
โอ้โชคเราได้
บุญวาสนาเด้ค่ะมันแข่งกันบ่ได้เด้
บุญวาสนาเราเด้อ แม่นแข่งบุญวาสนาแข่งบ่ได้ก็ยัง
แม่นค่ะ เอ้านี่เห็นบ่เพิ่นตำบักฮุงเด้อค่ะ มาเด้อมาเด้อกินตำบักฮุงนำกันเห็นบ่
ตำมะฮุงเด้อค่ะมาเด้อมาเด้อ
นี่ แฟนคลับตัวจริงนะคะแฟนคลับตัวจริงลุงพลนะคะคุณเด้อเบิ่งดูยั่วตำบักฮุงค่ะเบิ่ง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 
ครับตัวจริงเด้อมีไผถึง ตำมะฮุงแซ่บเด้อค่ะเด้อ เอาอันนางมาซี่มือไหนแต่ว่าเอ็มบ่จ้ะ
<laughs> อย่าเข้มมันจ้ะ
มันสิบ่เข้มบ่ค่ะ เมาแต่เว้าหลายเนาะ
ค่ะ ว่าเป็นหยังดอกกินกับเขาวหลายๆ เอฟซี
เพิ่นว่าหาเอาเพชรได้ค่ะ
อุดรคำอยู่คำคำชะโนดค่ะ มาจากคำชะโนดค่ะ
มาเด้อจ้ามากินข้าวน้ำกัน
ค่ะเส้นแซบเด้อค่ะเส้นแซบ บ้านใดคนอีสานก็เอิ้นกันกินข้าวคือเก่าหั่นล่ะ <laughs>
ไปมากให้เอิ้นกินข้าวได้เพิ่นเว้านะ
แม่นบ้านเฮาเนาะแม่นบ่ มาแต่จ้ากินข้าวยังพันว่า <laughs> อบอุ่นค่ะ
กินข้าวคือยัง
อบอุ่นแฟนคลับ ลุงพลเด้อค่ะ แฟนคลับลุงพลค่ะ
ทาน ขาดอันขาดคนเงินคนเจ๊กเขาเอิ้นจังใดคนจีนน่ะ เขาบ่ได้ว่าได้มากินข้าว
<laughs> ว่า
อันให้เฮาเพราะว่าถามแต่ลูกจักคนแม่นบ่
<laughs> ค่ะ
บัดนี้เขาเจ๊กถามกันมาเป็นไดค้าขายร่ำรวยบ่
<laughs>
เฮ็ดสลบ